สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาทำมะเดื่อฝรั่งเชื่อมกันค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเก็บมะเดื่อฝรั่งก่อนค่ะ ก็คือบางทีอ่ะ เรากินตอนสุกมันไม่ทันนกนะก็เอาตอนดิบๆนี่แหละมาทำค่ะจากที่เราเก็บลูกมะเดื่อมาเรียบร้อยนะคะดาวก็จะเตรียมน้ำก็คือเราใส่น้ำประมาณ2ลิตรเราใส่ ปูนแดงนะประมาณหัวนิ้วโป้งค่ะใส่ลงไปละลายในน้ำแบบนี้นะคะให้เป็นน้ำปูนใส เพื่อที่เราจะได้เอาไว้แช่ลูกมะเดื่อฝรั่งนะคะ เอาปูนเนี่ยใส่ไปแบบนี้แล้วก็พักไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีก็พอค่ะ รอให้น้ำใสๆก่อนนะคะ หลังจากที่น้ำเราใสเรียบร้อยทีนี้เราก็มาผ่ามะเดื่อฝรั่งที่เราเก็บมาค่ะก็คือเราจะเก็บมะเดื่อฝรั่งมาแบบ ดิบๆแบบนี้เลยนะคะลูกดิบๆขนาดหัวนิ้วโป้งเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เลยค่ะ เอาตรงจุกออกนะคะแล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่นะบางสายพันธุ์เขาก็จะ เนื้อข้างในเป็นสีชมพูนะคะบางสายพันธุ์ก็เป็นกลวงๆค่ะ ก็จะไม่เหมือนกันนะ ที่เราเด็ดมาเนี่ยที่ดกมากก็จะเป็นพวกพันธุ์อิลักกี้ค่ะอินคาโกนะแล้วก็ People Jordan ค่ะ นี่นะคะใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ผ่าครึ่งค่ะก็เวลาเราเชื่อมเนี่ยจะได้เข้าถึงเนื้อได้ง่ายๆนะคะ อันนี้เราก็จะผ่าครึ่งไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะหมดนะคะ ลูกใหญ่ก็จะเนื้อเยอะหน่อยนึงลูกเล็กก็จะเนื้อน้อยหน่อยหนึ่งบางลูกก็จะเป็นเม็ดเยอะก็ไม่มีปัญหานะคะ หลังจากที่เราผ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะดาวก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะดาวก็จะเตรียมหม้อ แล้วก็เอามะเดื่อฝรั่งที่เราผ่าไว้เรียบร้อยเนี่ย เอามาใส่หม้อเลยค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะคะอันนี้ดาวก็ไม่ต้องล้างใดๆทั้งสิ้นเราไม่ได้ล้างนะ ก็คือล้างแค่น้ำปูนใสก็พอแล้วค่ะ เอามาใส่เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะแช่น้ำปูนใสเราลืมบอกไปว่าเราล้างมะเดื่อฝรั่งก่อนแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาฝานแล้วก็เอาแช่น้ำปูนใสค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะเราก็จะเอาน้ำตาลทรายใส่ลงไปค่ะความหวานเนี่ยตามชอบเลยนะคะไม่มีสูตรตายตัวใดๆทั้งสิ้นก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ อันนี้ก็จะ เดี๋ยวขอแกะนะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วแต่ความชอบค่ะ 4แล้วก็5ช้อน 6ช้อน การเชื่อมนะคะก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการเชื่อมค่ะ คือเราจะให้เน้นให้ความหวานและอร่อยนะคะ แล้วก็ขอบอกว่ามะเดื่อฝรั่งเนี่ย เขามีกากใยด้วยนะคะ คือเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย ก็คือช่วยระบบขับถ่ายค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลและสูตรนี้นะคะ เราใส่มะนาวลงไปด้วยค่ะ 1ซีก แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราเอามาตั้งไฟอ่อนๆ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆกลับไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำเราก็ค่อยๆ ใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ และประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นมะเดื่อฝรั่งเชื่อมแบบนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ